ยังไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
แล้วจะมา
สัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ที่ backdrop ของงานเลย
ปิงแม่มาแล้วลูก
ไม่
ไม่แป๊บนึงนะ
แม่มาแล้วลูก
แม่
พี่เลยอ่ะ พอผู้คักแล้วเปลี่ยน
รถ
พี่เลยอ่ะ
ติดแค่ไหนแม่ก็มาลูก
อะไรนะ
รถติดแค่ไหนแม่ก็มาลูก
ทำไมต้องวิ่งแอนตี้พี่เหรอเดินมาแล้วนึงถอยกลับ
มา
ฉันไม่ใช่ยายสี
หนูยืนซ้ายหนูยืนซ้าย
อ่า
น้องหน้าซ้ายน้องหน้าซ้าย
พี่ฝนเสียบไหม
ฉันก็ว่าทำไมมันมืดๆเอาฉันใส่แว่น
โอ้ย
ไอ้อะไรตก
เอา
ไม่หล่น
อ่ะพี่เก่งฝากเสียบหน่อย
เดี๋ยวไปเลยลูกเออ
นะฮะ อะไรนะ แน่นอนบ้างอ่ะ
เก่ง
นี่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 
ติดไหม
เออ โอเค ไปไหม
วันนี้
มาวันนี้ได้มาเจอตัวเป็นๆกับซุปเปอร์สตาร์
ซูเปอร์สตาร์
ที่ตลาดอั้มอั้ม
สานฝันวัยเด็กมาก <laughs> สานฝันเก่งมากๆครับก็คือเก่งติดตามผลงานพี่อ้ำมาตลอดอยู่แล้วครับแล้วก็คือดีใจคือสิ่งแรกที่คุยกับน้องเลยคืออยากแบบมาเห็นพี่อ้ำตัวเป็นๆแบบผิวพี่อ้ำดีมากคือเราแบบเราเห็นทุกคลิปเห็นทุกสื่อแบบทำไมผิวพี่อ้ำดีจังแบบรอดทุกกล้องเลยอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเยือนตลาดน้ำอ้ำด้วยเพราะว่าเราสายกินอยู่แล้ว ครับ
เอาน้องปิงเรามาเจอ
น้ำปิงล่ะคะ
คุณพี่อ้ำตัวเป็นๆยังไง
ก็รู้สึกว่า ละครหรือว่ามีมต่างๆที่เราเล่นมาตลอดชีวิตเนี่ย มันเป็นพี่อ้ำซะเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเนาะไม่เคยคิดเคยฝันว่าแบบเขาจะอยากชวนเรามาด้วยตัวเองแล้วแบบโทร่ไปหาพี่ออฟหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเก่งน้ำปิงแล้วเราก็เลยแบบพยายามแบบ
ครับ ใช ใช่ใช่
เคลียร์คิวทุกอย่างเพื่อจะมาให้ได้มาช่วยพี่อ้ำอะไรเงี้
ครับ
เพราะว่ารู้ว่า
ยครับ
อ่ะเราย้อนกลับไป ตอนที่เขาติดต่อไปว่าพี่อ้ำติดต่อมาตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเขาติดต่อไปยังไงได้หรอก
เออไม่แน่ใจตรง dialogue แต่รู้แค่ว่าอุ้ยพี่อ้ำอยากให้ไปตลาดอ้ำอ้ำนะแบบว่าเก่งน้ำปิงแบบสนใจไหมอะไรเงี้ยแบบพี่อ้ำ
ครับ ใช่
ตอนนี้
แบบติดต่อมาเองเลยแล้วเราก็แบบ <laughs> พี่อ้ำจริงเหรอพี่อ้ำที่เป็น
หาพี่อ้ำเหรอ
พี่อ้ำที่เป็นเพิงพระนาง
ยายเปีย หรือเป็นพึ่งพระนาง
เออ
หรือเป็นอีกหลากหลายบท
เออ
ครับ
นางน้อยขอ20
เออตอนนั้นเราเชื่อไหมว่าเขาจะติดต่อเรามาเอง
เออ
ตอนแรกคิดว่ารายการสารแหน่หรือว่า อาจจะเป็น
พี่
เล่น
น้ำปิงเกิดมาสอนอะไรเนี่ย
เก่ามากรายการสาระแน
อ้าว
ย้อน
หนูชอบดูรายการอะไรอย่างงี้สมัยก่อนแม่แต่คือเราคิดว่า เอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือแค่แบบเขาชวนเป็นมารยาทหรือเปล่าแต่
ครับ
หลังๆเริ่มไม่เล่นเริ่มลงตารางในคิวเริ่ม
ครับใช
แบบอุ้ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวพี่อ้ำจะมีบัตรให้โหมีของกิน่พาไปเดินตลาดอะไรก็แบบโหเริ่มจริงจังแล้วแบบยิ่งพอพี่อ้ำอ่ะถ่ายคลิปแล้วลงในไอจีของตัวเอง
่ ใช่ใช ครับ ใช่ก็เลยใช่แล้วล่ะน่าจะของจริงแล้วล่ะ
แล้วเป็นหน้าพวกเราแบบอยู่ในไอจีพี่อ้ำแบบ
ใช่ ใช่
มันแบบเกินความฝันไปมากก็
ครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
อย่างในคลิปอะพี่อัพเขาบอกว่าเออแบบเขาโดนตกอะไรเงี้ย
แล้ว
ครับ
ที่กลับไทยเออ
ผมอยากรู้แอคพี่อ้ำจังเลยตอนเนี้ยในแอปดำว่าคือแอคไหน
หรือว่าเขาโดนตกฉากไหน
ผมว่า อะไรนะนั่นแหละฮะอยากรู้ว่าพี่อ้ำโดนตกจากไหนแต่ผมเมื่อกี้เท่าที่สัมภาษณ์อ่ะน่าจะรู้ละพี่อ้ำน่าจะโผล่ มาหมีมาหมา
เป็นมัมมี่น้ำปิง
น้ำปิง
ไม่เขาเป็นทั้งแม่น้องเขมเป็นทั้งผีสาวด้วยใช่สิ เขาบอกอยู่ว่าเขาหันมาเขาสงสารลูกเข็ม
เออสงสารรู้เก็บ
เขาหันมาอีกทีเขาเห็นลูกพีมเสื้อแหวกไปถึงนู่นเขาบอกว่ากดไม่ลง
เขาเป็นทั้งสองอย่าง
หนูเลยรู้เลยว่าเขาเป็นหมดเลยแบบทั้งแบบแม่น้องพีมกับแม่น้องเข็มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แสดงว่าวันนี้คือเจอพี่อ้ำครั้งแรกที่ห้องแต่งตัวเลย
ครั้งแรกเลยฮะ
ใช่ครับ
ได้คุยอะไรหรือได้เขาทักอะไรเรา
เปิดมาพี่อ้ำบอกมากินหมูกรอบก่อนมากินหมูกรอบ พี่อ้ำเตรียมหมูกรอบกับน้ำลำไยไว้ให้
เออ
พี่อ้ำบอกว่ากินก่อนลูกกินกินก่อนกินก่อนใช่ฮะ
เรามีภาพจำของพี่อ้ำไหมก่อนที่จะมาเจอตัวจริงว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์แบบไหนหรือว่าเขาเป็นแบบไหน
คือจริงๆเราก็มีภาพจำว่าเขาสวยว่าแบบว่าน่ารักอะไรเงี้ยครับแต่เราไม่เคยคาดฝันว่าตัวจริงเขาจะแบบ
ครับ สวย
friendly เป็นกันเองขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มาถึงเขาแบบ โอ้ยน้องๆน้องเกียรติน้ำปิงเข้ามาเลยมาถ่ายรูปกันแบบว่ากินน้ำก่อนไหมกินอะไรก่อนไหมคือเตรียมทุกอย่างมาให้เลยแล้วแบบเขาเหมือนเขามานั่งรอตรงประตูอ่ะ
ครับ
พอเราลงจากรถตู้เราก็รีบวิ่งมาเลยแล้วแบบพี่อ้ำก็เปิดมาคือเป็นพี่อ้ำแล้วก็เป็นโทรศัพท์เป็นไฟแล้วก็นั่งรอเราอยู่อะไร
ใช่
ก็คือ
เงี้ย
ใช่
เขารอรับเราเลยเหรอ
ใช่รอรับเราอยู่
เราคิดภาพไหมว่าซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งประเทศไทยจะมานั่งรอ standby แล้วรอก็คู่อย่างนี้
ไม่มันแบบ
ไม่รู้ต้องทำบุญกี่ชาติ
ตอนนี้ ใช่ ไหนหยิกหน่อย
ตื่นแล้ว
แล้วเราทักอะไรเขาเราทักอะไรเขา
ครับ ทักพี่อ้ำโอ้พี่อ้ำสวัสดีครับพี่อ้ำสวยมากเลยพี่อ้ำหน้าเล็กมาก
หน้าเล็กมาก
พี่อ้ำเป็นคนที่หน้าเล็กมากคือ
ปกติเนี่ยเราเห็นหน้าพี่เก่งหน้าเล็กแล้วนะแต่หน้าพี่อ้ำคือแบบ
ครับ
เล็กกว่านี้
กว่านี้อีกอ่ะคือเหมือนแข่งกันหน้าเล็กมากก็แบบ
เขาเรียกว่า
ประทับใจ
กะโหลกดารา
ตลกดารา
กะโหลกดารา
ครับ
ชอบคำศัพท์เก่งมาก
พี่ พี่พี่พี่
ภาษาไทย
พี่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 ผู้ใหญ่เขาเรียกว่ากะโหลกดาราใช่
แล้วเราดีใจไหมเขาวีดเราขนาดนี้เขากรี๊ดเราแบบไม่เป็นตัวเองเมื่อกี้
โอ้โห
อยู่นี่ไหมครับ
ดีใจดี ครับดีใจมากดีใจมาก
ดีใจไหมที่เขาแบบ
ดีใจครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพี่อ้ำอะชอบดูซีรีส์จีน
ครับ
ชอบแบบเต้นเล่นเกมติดเกมอะไรเงี้ยคือ
เล่นเกม
ในชีวิตเขาอะมีอะไรให้ติดเยอะแล้วแต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะมาติดซีรีส์เขมจิราต้องรอดอะไรเงี้ยครับมันก็
เราใช่
เป็นอะไรที่เราดีใจว่ามันแบบไปสู่คนดูจริงๆอ่ะแล้ว
ครับ
ตอนนี้คือเพื่อนๆในวงการคือกลายเป็นแบบเหมือนกลายเป็นพี่เป็นน้องกันไปหมดโดยที่ไม่ได้สนใจว่าใครอยู่ค่ายไหนแค่เหมือนแบบดูซีรีส์พวกเราแล้วแบบเอ็นดูพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบดีใจที่มันทำให้แบบทลายกำแพงบางอย่างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ดีใจ ครับ
อย่างนี้ต้องไปคุยกับที่บ้านไหมว่าอุ้ยนี่เราได้มา
เออ
ยืนข้างอั้มพัชราภาแล้วนะ
บอกแม่ป่ะโทร น้ำปิงโทรบอกพ่อกับแม่ยัง
ตอนนี้ยังไม่รู้นี่ตอนนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวภาพออกไปใน
ยังไม่รู้
TikTok ใน X ใน
ครับ
Facebook อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องโทรมาละเดี๋ยวต้องมีไลน์มาแน่นอนว่า
เดี๋ยวตอนเย็นถ้าแม่ถ่ายต๊อกต๊อกอ่ะเดี๋ยวน่าจะโทรมาแล้วโอ้โหเก่งไปกับพี่อ้ำเหรออะไรเนี่ย
รู้
แต่เราสองคนดูไม่เขินนะบนเวทีเมื่อกี้แต่พี่อ้ำดูเขินกว่า
แน่นอน
จริง
เดี๋ยวจริตมากเลยนะ
เก็บอาการเก็บทรงอยู่
เก็บทรงครับเก็บทรง
แต่ข้างในยังไง
เพราะว่า ข้างในคือตุ๊ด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 ใจเต้นแบบว่า ต้องแบบเก็บห่างให้ดีว่า
ครับ
คือเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแบบว่าเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
แต่ชีวิตก็ complete แล้วนะได้ท่องบทน้อย ต่อหน้าเจ้าของบท
ใช่ จริงๆมีอีกหลายบทครับก็
เออ
อ่ะลองไหมที่จำได้ขอ
อะไรนะครับ
หนึ่ง dialogue หนึ่ง dialogue
บทหนึ่งสิ
จริงๆชอบบทแบบว่า น้อยกับเปีย ใช่ น้อยมา20
เออ
น้อยไม่มี
น้อยไม่มี เอามา 20
มี 10 บาทก็ได้มา
น้อยไม่มี
มีเอามา10 บาท10 บาท
ต้องจำน้อยกับเปียให้ได้เลย
น้ำปิงชอบจริงอะ
ก็
<laughs>
ประทับใจไหมคะพอได้เจอตัวจริงพี่เขาเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
นั่นแหละครับ
หรือว่ามันเกินที่เราคิดไว้อีก
เกินที่เราคิดไว้มากๆพี่อ้ำน่ารักมากๆครับ friendly มากแล้วก็ คืออย่างที่บอกแหละว่าคือเราใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ มันดีไปหมดทุกอย่างแบบ หน้าตาบุคลิกนิสัยอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆในวงการที่แบบเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับ
อืม
ปิงอะค่ะ
ก็จริงๆดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบมาช่วยพี่อั้มด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่เขาแบบให้เกียรติพวกเรามากๆเอาจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้พวกเราเป็นแค่เด็กใหม่ในวงการนี้เองยังแบบตัวเล็กตัวจ้อยอยู่เลยแต่ว่าการได้รับการให้เกียรติจากศิลปินคนหนึ่งที่
ครับ ครับ
เนี่ยเราถึงได้คำตอบว่าทำไมเขายังเป็นมหาชนจนมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าความน่ารักของพี่อ้ำจริงๆที่แบบ
ใช่ใช่
เราได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็ตอบได้เลยว่าโอเคนี่แหละของจริง
ใช่ใช่
แล้วก็แบบดีใจที่ความเป็นเก่งน้ำปิงเนาะมันมีความแบบ
ครับ
local ไทยๆบางอย่างแล้วความเป็นตลาดอ้ำๆอ่ะ
ครับ
มันเข้ากันดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบร่วม present งานนี้แล้วก็แฟนๆของเก่งน้ำปิงแล้วก็เขมจิราเนี่ยมากันเยอะมาก
ครับ
เป็นอีกวันที่ห้างเต็มแบบหลายชั้นเลยครับก็ขอ่บคุณแฟนๆทุกคนที่มาช่วยกัน
ชั้นเลย ใช
support ด้วยครับก็มาเที่ยวกันเยอะๆกับตลาดอ้ำๆครับ
ครับ
อย่างหลายคนแซวเพราะปกติคนจะจ้างพี่อ้ำมากกว่าแต่นี่พี่อ้ำควักเงินจ้าง
ครับ
พี่อ้ำสร้างพวกเรานะหนู
เรามา ค่าตัวเรามีลดไหมหรือว่ายังไง เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สักกี่อะไรครับ
จะกินอะไรอ่ะ
โอ้ก็จริงๆก็เรียกได้ว่าคือ พีคไม่พอก็คือมารู้อีกทีที่แรกเก่งนึกว่าแบบพี่อ้ำจะชวนมาถ่ายรายการหรือเปล่า
มาเดินตลาดเฉย
อะไรแบบเนี้ยใช่มาเดินตลาดมาถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยแต่พอรู้ว่าพี่อ้ำเป็นคนแบบเป็นคนจัดเองเลยแล้วแบบเอาเก่งน้ำปิงมาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดีใจดีใจดีใจมากๆครับใช่
request
ก็จริงๆวันนี้เป็นอีกวันที่อยากโทรกลับไปหาครูแนะแนวอีกแล้ว
ว่า ทำไม
ว่า
บอกคุณแนะแนวสิ
โตขึ้น
คุณแนะแนวผิดเยอะมากเลยนะ
มาเราอยากเป็นอั้มพัชราภาเหรอน้องปิง
คุณแนะแนวผิดเยอะมากเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
คุณครูครับวันนี้มันมีอาชีพรับจ้างให้มาเดินตลาดแล้วนะ
เออ แจ้งคุณแนะแนวเพิ่ม
แจ้งคุณแนะแนว
เดินตลาดไม่พอแต่คุณได้รับประทานอาหารอร่อยด้วย คือบวกกับมีอั้มพัชราภามาเดินไปด้วย
เออ
อันนี้เป็นอาชีพที่ไม่ใช่ว่า
ใครก็ทำได้นะ
ใครก็ทำได้แล้วก็ไม่มีคุณแนะแนวคนไหนในประเทศไทยบอกเรามาก่อน ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ นอนหลับฝันดีแล้วก็อิ่มหนำสำราญมากๆครับ
ครับ
จริงๆ EP สุดท้ายอยากชวนเขาไปดูด้วยนะ Final EP
อุ้ยจริง
ชวนหรือยัง
อุ้ย
ด้วย
ชวนหรือยัง
จริงด้วย
ตัวหรือยังตัวหรือยังหรือยัง
เราก็ต้องจ้างเขาแล้วนะ
ครับ แต่ตอนนี้มีแผนแล้วฮะตอนนี้มีแผนแล้วก็
แผนว่า
จริงๆ EP 12 เป็นอีกหนึ่ง EP ที่น่าจะแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงคุยกับ ทางป๊าป๊าทางกับ
เราบอก
พี่หมู
พี่
เราหั
ใช
ยุ้ยอ่ะ
นไปบ่อกดูเราหันไปบอกดูพี่ยุ้ยน้องมีอะไรจะ
ใช่
พี่ยุ้ยน้องจะชวนพี่อ้ำไปดู
บอก
EP สุดท้าย
บอกพี่ยุ้ยก่อน
ไม่เขาจะชวนไปดู Final EP
Final EP
ดูนะพี่ยุ้ยดูนะ
ให้ฝากเช็คเหรอ
อันนี้รับประกันอ่ะ
ไม่เก่งน้ำปิงกังวลเรื่องค่าตัวพี่อ้ำ
ครับ
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
แต่ละคน
อ้าว
เก่งน้ำปิงคิดไหมว่าแบบเขมจิราจะพาเรามาไกลขนาด
ครับ
ให้เอาแป๊บนึงให้เชิญชวนตลาดก่อน
โอเค
ครับ
แล้วตลาดให้คุณอ้ำก่อน
ได้ฮะ
อ้ำสอง
ครับผมก็ใครๆที่เป็นแฟนคลับเขมจิราต้องรอดนะครับแฟนคลับเก่งน้ำปิงนะครับหรือว่าเป็นพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับก็ยังไงขอฝากตลาดอ้ำๆด้วยนะครับบอกเลยว่าของกินเยอะมากๆครับผมใช่มาเลือกดูกันได้ครับ
ครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวตลาดอ้ำๆได้เพราะว่าเราเชื่อว่าพี่อ้ำเนี่ย
ครับ
taste การทานอาหารดีมากแล้วทุกร้านที่เลือกมา
ครับ คัดสรร
เป็นร้านที่คัดมาแล้วอร่อยแน่นอนแล้วก็บางร้านหากินยากกว่าเขาจะวนเวียนมาจัดในห้างที่เขามากินได้ง่ายขนาดนั้นนานมากๆนะครับก็ฝากทุกคนมาเที่ยวตลาดอ้ำๆกันเยอะๆนะครับ
ครับ ใช่
เมื่อกี้พี่ถามว่ารู้สึกไงว่าเขมจิรามา
เมื่อกี้
พา
ทลาย
พาเรามาไกลขนาดนี้มาก
เรามาไกลมาก
โอ้โห จริงๆ พูดแบบ พูดไม่ออกเลยฮะ เคยก็ต้องวนกลับไปคำที่เคยให้ไว้ก็คือตอนแรกผมคุยกับน้องว่า จริงๆเรารู้สึกว่าเราทำผลงานของเราออกมาเต็มที่แล้วแล้วก็ มันจะกระแสมันจะเป็นยังไงพี่ๆจะให้การตอบรับยังไงอ่ะอันนั้นแบบเรายอมรับมากๆใช่ก็รู้สึกว่า เราคาดหวังให้มันออกมาดีอยู่แล้วแหละแต่พอมันเกินความคาดหวังแบบไปเยอะมากๆก็รู้สึกว่าเราน้อมรับ กับสิ่งนี้แล้วก็ appreciate กับสิ่งนี้มากๆครับขอบคุณทุกคนที่เล่นเทรนขอบคุณทุกคนที่แบบบอกต่อทุกผลงานทุกอย่างทุกคนตาม support มากๆก็ขอความน่ารักแบบนี้จากพี่ๆ support ต่อไปเรื่อยๆครับ
เอาเวอร์ชันน้ำปิงของโลก
เอา
เวอร์ชันน้ำปิง ก็ปกตินี่แหละ <laughs> จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ที่แบบให้การ support เก่งปุ่งเนอะเก่งน้ำปิงมากมายขนาดนี้เราถึงเขมจิราต้องรอด
ครับ
แบบมันพาเรามาไกลจนตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่า จุดสูงสุดของสิ่งนี้มันคืออะไรหรือมันจะพาเราไปไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยตอนนี้คือเหมือนเป็นกำไรของพวกเรามากกว่าที่นอกจากมันมีคนดูผลงานเราเยอะแล้ว
ครับ
ยังมีคนตามมา support พวกเราแบบ
ครับ
ตามงานต่างๆ ต่อ ไม่ใช่แค่แบบติดตามแค่พวกคุณน้องเขม แต่ว่ายัง
ครับ
ติดตามนภัสกรกับฮาริสด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเป็นความหมายที่
ครับ
มากกว่าการที่เราได้ให้ความบันเทิงเขา แต่ว่าเขายังให้การ support เรากลับมาแบบเยอะขนาดนี้ก็อยากให้อยู่กับพวกเราไปนานๆครับเพราะว่าจริงๆเรามีเวลา EP 9 10 11 12มันอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็คงได้บอกลาตัวละครเดี๋ยวเราคงได้บอกลาเขม่จิรากันจริงๆจังๆ
ครับ ใช
แต่สิ่งที่ยังอยากให้อยู่คืออยากให้ทุกคนอยู่กับเขมน้ำปิงไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็อยู่กันไปจนแบบนานที่สุดเท่าที่เราจะรักกันไหวใช่
อยู่กับบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่อย่างน้อยเขมจิรามันทำให้พี่ๆนักแสดงในวงการหรือว่าแบบ ความบันเทิงในวงการที่แบบหยอดกันไปหยอดกันมาเล่นแบบเล่นกันไปเล่นกันมาแบบโดยที่แบบมันไม่มีกำแพงหรือฟิลเตอร์อะไรอยู่อะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลย
เขมจิราทำให้เราเจอพี่อ้ำเงี้ยใครจะไปคิด
ใช่ใช่ใช่
หรือเขมจิราจะพาเราไปเจอใครอีก
มีไหมมีไหม
หรือเปล่า
แสดงว่าเข็มจีรารอดแล้ว ไม่ใช่ต้องรอดแล้วตอนนี้เข็มจีรารอดแล้ว
รอดแล้ว
รอดไม่รอดยังไม่รู
อ๋อ
้
เออต้องรอดู EP 12
ว่าจะรอดไหม
ครับ
แต่เมื่อวานเขาบอกว่าแต่ว่าไอ้เริ่มต้นมาบอกว่า EP 9จะน้ำตาไหลดราม่ากันหมด
ขมใช้คำว่าขมดีกว่า
เราขมยังไงมันขมยังไงรสชาติอธิบายซิ
สาบัวมันเป็นยังไง
ก
ชมพูเหรอชม
็
จมโคน
โคน
จมโคนว่ะ
ไม่น้ำปิงว่า EP หน้าอาจจะไม่ขม
อ่า
อาจจะเป็น feel แซบมากกว่า
เอ้า
มันยังมีแซ่บกว่านี้มันแซ่บกว่านี้
แซ่บกว่าเดิมอีกเหรอ
คนนึง
มี
ผัดไทย
บอกผมคนนึง
แซ่บกว่านี้อีกเหรอ
แซบเพราะ
บอกแซ่บ
พออยู่
แป๊บนึง ผมอยู่แป๊บนึง
พออยู่ที่สระบัวปุ๊บ เดี๋ยวเรามีตำไหลบัวทำกับยายสีหรือเปล่า
เฮ้ ย ทำไหนบัวเลยเหรอลูก
ฉีก
ยำไหลบัวกุ้งสดหนึ่ง
แป๊บนึง ถามจริงๆน้ำปิงขึ้นจะบอกยังไงก่อน ถ้าจะตามไหลบัวขึ้นจะบอกไง
ไม่หนูลงไปเก็บอะไรบัวไง ยายสีอยากกินยำเขาไม่ได้เล่า เดี๋ยวเขาเล่าอีพีหน้า
อ๋อ
ใช่
ไม่กินไม่ได้กินนี่บอกเปียแล้ว
ไม่
แล้ว
ครับเดี๋ยว
ครับ
พี่เก่ง
ทำอาหารกัน EP หน้าครับฝากติดตามด้วย
EP 9 เป็นยังไงผมยังไงสำหรับเรา
อะไรนะครับ อาจจะขมแล้วก็หวานเพราะว่า
เพราะว่า ได้กินยำไหลบัว
เพราะว่าได้กินยำไหลบัว ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับ มันน่าจะเป็น EP ที่หลายคนตรึงใจแน่นอนแล้วก็เตรียมกระดาษทิชชู่
ใช่ใช่ใช่
เตรียมใจเตรียมร่างกายทุกอย่างให้พร้อม
ครับ
บอกเลยว่ามันหนักหน่วงอยู่ครับก็ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ไอ้เก่งน้ำปิงกล้องพี่ก่อนลูก
ทางไหนก่อนดีครับ
พี่รีบพี่รีบพี่รีบ
แม่อยู่ไหน
พี่ยุทธรอบไหนคะเข้ากล้อง